พ่อเอ
มีโยก
บ่
Happy birthday to you. Happy birthday to you.
นั่งดีๆเฟซ
Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you ล่วงหน้า
มีฮอดกระสอบเข่าบัดนี้สู
พ่อบ่อยู่พ่อสิเมื่อวันจันทร์นี้ เช็ดปากเนี่ย
อย่าให้เด้อ
มีฮอดกระสอบเข่าบัดนี้
นี่แหละบ้านนอกบ้านนอกอธิษฐานแล้วอ่ะ
อธิษฐาน อธิษฐานก่อน
ให้ตั้งใจเรียนเรียนเก่งๆเพื่อไอเข้มแข็งไว้
เอาเอาเอา
เข้าใจบ่
หลานสิให้แล้วปะดิ
มีหยังก็โทรหาพ่อ มีหยังก็ให้โทรหาพ่อ โทรศัพท์ก็มี บ่แม่นคิดไปเอง
ดีใจเลยเนาะ
เอาแม่ อย่าเว้าหลานสิให้
ไป
เอากอดเอาลูกเหรอแม่
นะครับ วันเกิด หอมหน่อย หอมหอม